บัดนี้ได้เวลาเป็นการสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดงานเที่ยวสบายๆสไตล์ชลบุรีณบัดนี้ครับ
ครับเรียนท่าน นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกท่านประธานชมรม แหล่งท่องเที่ยวนะครับชลบุรีแล้วก็ท่านรองนายกอบจนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับตลอดจน บรรดาผู้ประกอบการนะครับจากพัทยาจังหวัดชลบุรีและก็ท่านสื่อมวลชนนะครับตลอดจนท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านที่ได้มา เที่ยวในงานไทยเที่ยวไทยในวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใน กิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้จัดขึ้นเป็นประจำ นะครับในงานไทยเที่ยวไทยนะครับซึ่งเราก็ใช้ชื่อในวันนี้ว่าเที่ยวสบายๆสไตล์ชลบุรี นะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เมืองพัทยานะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับสำนักงานพัทยา เพราะชลบุรีของเรานั้นเป็นเป็นจังหวัดนะครับที่ ได้รับการยอมรับว่าเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะพัทยานั้นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่เป็นที่รู้จักไปนะครับในทั่วโลกทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมการท่องเที่ยวการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเราให้ความสำคัญ กับ การท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นไทยเที่ยวไทยนะครับก็คืออยากให้ทางคนไทยได้มีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีมาเที่ยวในพัทยามากขึ้นนะครับนอกจากที่เราจะมีการไปทำการส่งเสริมการตลาดยังต่างประเทศแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยตลาดไทยของเรานั้นยังถือว่าเป็นตลาดที่ น่าสนใจนะครับเพราะว่าชลบุรีนั้นเป็นจังหวัดที่ ได้เปรียบในเรื่องของการเดินทาง นะครับจะมาจากทั่วภูมิภาคทั่วประเทศนะครับสามารถเดินทางมาได้โดยสะดวกนะครับเพราะว่าจากสนามบินสุวรรณภูมิมายังชลบุรีมายังพัทยาเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง นะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ โดยง่ายนะครับแล้วก็พัทยาชลบุรี เราก็ยังเป็นเรียกว่าเป็น Variety City นะครับคือเป็นเมืองที่มีความหลากหลายในเชิงของการท่องเที่ยว นะครับเราจะเที่ยวทะเลก็มีนะครับเรามีเกาะนะครับเกาะล้านเรามี โชว์ต่างๆมากมายนะครับคาบาเร่โชว์ต่างๆจะเป็นอังกาซาทิฟฟานี่เรามีโรงละครนะครับ อย่าง วันนี้เราก็มีทักซิโดเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อีกมากมายทีเดียวนะครับเรียกว่าถ้าทั่วโลกมีอะไรเนี่ยนะครับก็จะมีมาอยู่ที่พัทยาเกือบจะทุกโชว์เลยที่มีเกิดขึ้นอันนะครับขอเชิญชวนทุกท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ชลบุรีเที่ยวพัทยานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสรับโปรโมชั่นต่างๆในงานในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิด เที่ยวสบายๆสไตล์ชลบุรีณบัดนี้ครับขอบคุณครับ